ที่เราได้เห็นไม่รู้จริงๆว่าเขาเรียกว่า รถ รถ ฐานนะครับ แบบเหมือนคล้ายๆคล้ายๆที่ฮ่องกงใช่ไหมฮะ
ที่อังกฤษก่อนนะ
ที่เขาใช้ที่ที่ก่อน ถือว่าได้ได้ความดีนะแต่บ้านเราที่ไม่เหมาะเพราะบ้านเราร้อน บ้านเราร้อน
อันนี้ไว้ทัวริงนะฮะ
อ่าเป็นโอลิโอเค ใช่ ใช่ครับใช่ครับถ้าเที่ยวแบบกลางวันอย่างนี้ก็คงแหม่เนาะ แต่อังกฤษได้นะฮะอังกฤษได้เพราะว่าอากาศเข้าหนาวทางโซนยุโรปได้นะครับคุณผู้ชมครับดูนะครับ ประชาชนพี่น้องประชาชนนะครับ ที่มาร่วมนะครับวันนี้ดูว่าการเตรียมตัวคึกคักกันมากครับคึกคักกันมากนะฮะทุกหมู่เหล่าเรารวมใจกันเพื่อในหลวงจริงๆนะครับทุกหมู่เหล่านะครับ เห็นคือบรรยากาศ ปลาบปลื้มนะครับผมเห็นเมื่อเช้าในบรรยากาศของการพิธีการ ที่พระองค์ท่านออกมาที่ อนันตสมาคมนะครับ ผมถ้าเรียกผิดก็ประทานโทษนะครับ รู้สึกว่า ผมจะกลั้นน้ำตาไม่อยู่เห็นภาพแล้วเราปิติมาก เห็นพี่น้องประชาชนชาวไทยวันนี้ถือว่ามีความสุข มีความสุขมาก เราอยากให้พ่อหลวง อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยพระองค์ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่ มีพลานามัยที่แข็งแรง อย่างนี้ พูดแล้วปลาบปลื้ม ปลื้มมิติจริงๆครับ ชมบรรยากาศดีกว่าครับ รายการข่าวอาชีพ ก็ไม่พอครับ มหาไทย
ใช่ เออ ครับ สวัสดีครับ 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 ประหยัด แล้วก็ราคาไม่แพงเพราะยุคนั้นหลังสงคราม
ครับคุณผู้ชมครับ
ตัวหนึ่งสตังค์น้อย
รถเล็กๆที่ท่านผู้ชมเห็นผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ ส่วนใหญ่ผมผมทราบประวัติมาว่าเป็น หลังจากสงครามโลกนะครับซึ่งใช้ใช้เครื่องยนต์นะครับคุณผู้ชมครับ ใช้เครื่องยนต์ใช้เบนซินใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช้น้ำมัน
ใช้เบนซินซึ่งเป็นขนาดเล็กซึ่งซึ่งเป็นรถส่วนใหญ่เป็นรถยนต์เยอรมัน
เอ่อยุโรปครับถือว่ายุโรปก่อนนะ
ถือว่าใช้ยุโรปก่อนนะครับ
เครื่องยนต์ประมาณสามร้อยซีซี
ประมาณสามร้อยซีซีครับคุณผู้ชมครับนี่คือข้อมูลโดยรวมนะครับดูบรรยากาศของพี่น้องประชาชนชาวไทยวันนี้ ผมว่าทุกคนทุกหมู่เหล่า ทุกศาสนา นะครับ วันนี้เป็นวันที่พวกเรามีความสุขนะครับ เฉลิมฉลอง วันห้าธันวาวันที่ห้าธันวามหาราชที่เราเรียกกันติดปากนั่นก็คือปีนี้ครบแปดสิบห้าพรรษาของพระองค์ท่าน ผมบรรยายอะไรไปไม่ถูกแล้วครับ ดีใจมีความสุขมาก เหมือนกับทุกคนที่กำลังชมรายการอยู่ครับ รถเล็กๆที่เห็นนี่ใช้น้ำมันเบนซิน นะครับเป็นรถหลังยุคสงครามโลกนะครับ เป็นยุคหลังสงครามโลกท่านจะเห็นได้ว่ายาวเหยียดเลยฮะขบวนประมาณร้อยกว่าคันนะรถแบบนี้คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นที่ไหนนะครับอาจจะไม่ได้เห็นที่ไหนนะครับ ถือว่าปีนี้เป็นปีมหา นะครับ หาที่ไม่ได้ แล้วก็รถ ดูภาพครับ เคยเห็นไหมฮะเขาเรียกจักรยานเจ็ดคนนะฮะขับเคลื่อนโดยใช้กำลังแรงขี่ของ เจ็ดคนนะครับ
คนบังคับหนึ่งคน
นี่คือความอลังการนะครับของวันพ่อของพวกเรานะครับ ยิ่งใหญ่มากครับ ตอนนี้นะครับเป็นเวลาที่พวกเรากำลังถ่ายทำรายการอยู่นี้นี่เป็นช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ประมาณบ่ายสามโมงสี่สิบยังไม่สี่โมงเลยแต่บรรดาพี่น้องประชาชนนะครับ ประชาชนที่อยู่โดยรอบบริเวณนะครับสนามหลวงนะครับเมื่อสักครู่นี้เราผ่านครับ ผมมานะครับมาผ่านมาทางฝั่งนี้นะครับ
สังเกตนะครับ
โอ้มีตัวถังเป็นผ้าใบอันนี้เขาใช้ในสงครามด้วยนะฮะเท่าที่มองเห็นในหนังเก่าๆแต่ใช้หลังสงคราม
หลังหลังสงครามครับ สงครามจุดเด่นของมันคือผ้าใบ
เป็นผ้าใบ
ตอนนี้ผลิตที่ประเทศเช็กโกสโลวาเกีย
อ๋อนี่จากประเทศเช็กโกสโลวาเกีย
ซึ่งเป็นเจ้าตำรับของ บริษัทรองเท้าบาจานะครับอยู่ที่ประเทศเช็กโก
อ๋อเขาก็เลยใช้หนังพวกนี้แบบรองเท้ามันเทคโนโลยีมาจากที่มาของรองเท้าบาจาเลย
เทคโนโลยี ใช่ครับ ผสมผสานภูมิปัญญาของความชำนาญของท้องถิ่น
ครับ เครื่องนี้ใช้ใช้เครื่องยนต์เท่าไหร่นะฮะประมาณ
เครื่องยนต์ก็
กี่แรงฮะ
แรงแรงเดียวนะครับเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับ
อ๋อเป็นเครื่องมอเตอร์ไซค์หนึ่งแรง
กำลังเครื่องยนต์มีหลายระดับ
อ๋อหลายระดับนะครับ
แต่ไม่มาก
โอ้เท่มากเท่มากเท่มาก อยากไปขับซื้อกับข้าวแถวบ้านได้มั้งนะ
ได้เลย ตุ๊กๆนะครับ
อ๋อนี่ตุ๊กตุ๊กไทยนี่ตุ๊กตุ๊กไทย
เป็นของญี่ปุ่นก่อนนะครับ
อ๋อตุ๊กตุ๊กนี่ของญี่ปุ่นก่อน
แล้วไทยเอามาเอามาใช้งานหลังจากนั้น
ก็ไทยก็พัฒนา
ก็มีชอบมาก
แต่รุ่นนี้ผมผมพอเคยได้เห็นอยู่ฮะรุ่นนี้พอเคยได้เห็นอยู่
อย่างนี้ครับ
นะฮะ
ดัดแปลงด้านหลังจากเป็นกระบะเป็น
เป็นปิกอัพ อ๋อ
ที่เรียกว่า
เป็นสองแถวเลยนะฮะ
ตัวนั้นก็เป็นต้นแบบตุ๊กๆนะครับตัวนั้นก็
ตัวไหนฮะ
รถรถสีแดงที่ตาม ครับ
ตัวนี้คือต้นแบบของรถตุ๊กๆเลยฮะ ตัวไหน อ๋อตัวนี้ใช่ไหมฮะนี่คือรถต้นแบบของรถตุ๊กๆของประเทศไหนฮะ
ของไทย อันนี้ของฝรั่งเศสครับ
อ๋อของฝรั่งเศสเหรอนี่คือต้นแบบนะ
เราก็ได้
อ๋อ อ๋อนี่รถดับเพลิงไอ้คุณผู้ชมฮะนี่รถดับเพลิงนะฮะ นี่นี่ใช้จริงใช่ไหมฮะใช้งานจริงสมัยก่อน นี่ของของประเทศไหนฮะของประเทศไหนฮะ
นี่ของ
ของฝรั่งเศสนะฮะ เวลานั้นตามตามซอกซอยแล้วเข้าไปไม่ได้
ใช่ ที่แคบๆอันนี้ของการท่องเที่ยวครับ
ดูดูไอคอร์ดของอะไรฮะเนี่ย อ๋อของการท่องเที่ยวนะครับ อ๋อของการท่องเที่ยวนะฮะ
มาร่วม
เอาใครจะเป็นตัวแทนการท่องเที่ยวพูดถึงหน่อยได้ไหมอ่าสัมภาษณ์ตัวแทนการท่องเที่ยวหน่อยสิ มาอยู่กับตัวแทนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับคุณพี่อะไรฮะรายงานตัวด้วย
ปานจิตสันทัดกลการผู้อำนวยการททสำนักงานกรุงเทพมหานครค่ะ
โอ้โหเอาจะพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวยังไงบ้างครับ
ค่ะรถที่เรา wrap up มานะคะทั้งหมด
ครับ
แปด คันเป็นรถของการท่องเที่ยวที่อยู่ภูมิภาคภาคกลางนะคะเห็นไหมคะเราจะประชาสัมพันธ์เรื่องเที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนนะคะแล้วก็เที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลางนะคะ
ครับผม โอ้โห โอ้โห สุดยอดนี่นี่นี่ภาคกลางต้องอย่างนี้
นี่
นี่ฮะมีกองยาว นะครับ
ค่ะ
มีอะไรเกี่ยวกับท่องเที่ยวอยากให้พี่น้องประชาชน
ค่ะ
นะครับอยากให้พี่พูดถึงวันพ่อเราควรจะไปเที่ยวกันแบบไหนสำหรับวันหยุดในส่วนของต่างจังหวัดครับ
ค่ะคือช่วงนี้นะคะเราจะมีรถไฟโอท็อปนะคะจะเป็นรถไฟขบวนโอท็อปที่เป็นทั้งไปทั้งกินทั้งชิมทั้งช็อปนะคะแล้วก็รวมถึงเราจะแวะดูจุดที่มีแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็มีสินค้าของที่ระลึกนะคะ
โอ้โห
เราจะใช้ธีมของเราว่าธันวาห้าธันวาพาพ่อเที่ยว
ครับคุณอยากเที่ยวที่ไหนนะครับเบอร์ข้างล่างนี้นะครับติดต่อมาที่
นะคะ ค่ะ หนึ่งหกเจ็ดสองค่ะ
โอ้โหนี่เบอร์ call center ของการท่องเที่ยวเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
กับคุณพี่อะไรครับ
ค่ะ ปานจิตสันทกุลการค่ะ
ชื่อเล่นอะไรครับ
ปานค่ะ
พี่ป่านแสนสวยนะครับผมขอบคุณครับ
พี่ปาน ขอบคุณค่ะ ค่ะ
พวกงาน พี อาร์ พวกเรามันก็ได้ feel ดิบๆ feel สดๆแบบนี้บางทีมันมันไง
โหแจ๋วเลยค่ะมันดีค่ะ
แต่มาถ้ามานั่งนั่นนั่นอยู่ไม่สนุก
ใช่ค่ะ
ยินดีครับพี่ยินดีครับเดี๋ยวผมแวะไปทำสกู๊ปใหม่ฮะ
สนุกสนุกเยอะครับ
ได้ครับได้ครับ ที่พูดมาพูดไปพูดถึงที่ museum แห่งนี้นะครับชื่อเต็มๆว่าเจษฎา
เทคนิค
เทคนิค
มิวเซียม
Museum นะครับสำคัญที่สุดคือเข้าชมฟรีนะฮะยกเว้นวันจันทร์วันเดียวนะครับ
ครับ
ใครสนใจนะครับที่ เว็บ เว็บ นี้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ลงอยู่หน้าจอเดี๋ยวนี้นะครับสามารถติดต่อได้นะครับใครอยากชมแบบจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้ใช่ไหมพี่
โอ้เยอะครับ
มีเครื่องบินด้วย
ครับมีเรือด้วยเครื่องบินด้วยจักรยาน
โอ้โหสุดยอดเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคเครื่องจักรกลต่างๆที่มนุษย์คิดได้ว่างั้นเถอะโดยคอนเซปต์
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
อย่าลืมนะครับว่าไปสถานที่อยู่ไหนครับพี่
อยู่ที่ พุทธมณฑลบ้านเลขที่ร้อยนะครับพุทธมณฑลสายแปดนะครับ อำเภอนครชัยศรี นะครับ
อ๋อ ก็โอเคครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมได้มามีโอกาสยืนคุยกับคุณเติ้งนะครับ
ครับ
รอง
ประธานมูล
ประธานมูลนิธิเจษฎา
เทคนิคมิวเซียม
เทคนิคมิวเซียมนะครับก็คือ มูลนิธิที่มีรถเยอะๆรถเก่าๆอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะที่มาที่ไปของมูลนิธินี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอน ก็เริ่มจากคุณเจษฎาคุณพ่อนะครับเริ่มเก็บรถเก่าเมื่อตั้งแต่ประมาณพศสองห้าสี่ศูนย์นะครับพอเก็บมาเรื่อยๆเนี่ยก็เปิดให้ญาติพี่น้องดูไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการแต่คราวนี้เกิดการกระแสการพูดปากต่อปาก
ครับ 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 โอ้
พิพิธภัณฑ์เจษฎาเทคนิคมิวเซียมที่อยู่ที่นครชัยศรีเนี่ยก็เปิดให้ประชาชนเข้าชมตั้งแต่นั้นมาโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวินาทีปัจจุบัน
ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย จนถึงปัจจุบันเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็พิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยอาจจะดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นพิพิธภัณฑ์รถเก่ายานพาหนะเก่าๆนะครับที่ไม่ได้จอดเฉยๆ
สามารถใช้งานได้ด้วย
เพราะใน ใช่ครับโดยเฉพาะในวันสำคัญสำคัญอย่างสองสิงหาและวันนี้วันที่ห้าธันวา
โอ้โห
นะครับก็คือเอารถเก่าๆซึ่งอย่างรถคาเนี่ยเรามีถึงมากที่มากที่สุดเป็นอันดับสามของโลกเราก็เอามาแห่ด้วยจำนวนเก้าสิบเก้าคัน
ครับ โอ้ นี่หมายถึงว่าหมายถึงว่าคอนเซปต์ของธีมของพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะฮะของมูลนิธิเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือ เน้นในส่วนของรถเก่า เรียกอะไรฮะเทคโนโลยีต่างๆตั้งแต่ย้อนยุคกลับไปมารวบรวมไว้เพื่อเป็นความรู้
ใช่ ใช่ครับ
ประมาณนั้นใช่ไหมครับที่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ครับ เปิดมาประมาณเปิดจนให้คนรู้อย่างเป็นทางการตั้งแต่สักเจ็ดปีโดยประมาณครับแต่ว่างานเทคนิคเนี่ยเราก็ทำมาประมาณ
อ๋อ
สามถึงสี่ ปีนะครับ
ถามถึงสิบปี
ไม่ ไม่ว่าจะเป็น สิบสอง สิงหาหรืองาน ห้า ธันวามหาราชนะครับก็จะเอารถเก่าๆรถไมโครคาร์รถบัสลอนดอนรถบัสอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ อย่างนี้เขาเรียกบัตรอะไรฮะ
เอออันนี้เป็นบัสลอนดอนแล้วก็จะมีบัสต่างๆด้วยนะครับรวมทั้งหมด
ครับ
สิบเอ็ด คันแล้วก็ไมโครคาร์อีก ห้าสิบเก้า คันเป็น ร้อยสิบเอ็ด คัน
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะไปเจาะรายละเอียดที่ที่ museum เลย
ครับด้วยความยินดีนะครับ
นะครับที่ museum เลยยังไงได้ติดต่อคุณเติ้งนะครับ
ครับ ได้ครับได้
แล้วก็ขอรายละเอียดในแต่ละรุ่นแต่ละอย่างเลยว่า โอ้มันเป็นที่น่าสนใจนะผมเห็นคือผมตอนแรกยังเข้าใจว่าเป็นรถที่ใช้แบตเตอรี่เลยรถเล็กๆอะฮะนี่เป็นรถที่ใช้น้ำมันขับเคลื่อนโดยปกติเลยใช่ไหม
ครับ อ๋อ เป็น เป็นเป็นเป็นรถ bubble car ก็คือรถที่หน้าตา ประมาณห้าร้อยซีซี
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ดังนั้นเนี่ยคนสมัยก่อนเนี่ยใครมี license ของรถมอเตอร์ไซค์ก็สามารถขับได้เลยโดยที่ไม่ต้องสอบใหม่
ครับ อ๋อสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ได้ครับว่างๆก็เรียนเชิญไป
ขอ โอ้ยยินดีครับยินดีครับเดี๋ยวยังไงติดต่อไปนะครับที่สำคัญที่สุดนี่คือความรู้นะครับแล้วสำคัญที่สุดคือวันพ่อแห่งชาติวันนี้เราได้มาปลื้มปิตินะครับ
ครับครับ ด้วยความยินดีครับ ครับ ครับ
กับพระองค์ท่านมีอะไรพูดถึงพ่อหลวงแล้วก็คุณพ่อเราบ้างอ่ะพูดถึงพ่อเราก่อนพ่อเราก่อน
ก็ ก็อยากอยากให้เชิญเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านนะครับไม่ใช่ว่าจะรักพ่อหลวงของเราเพียงแต่วันที่ห้าธันวาเพียงอย่างเดียวนะครับก็อยากให้รักพ่อทุกวันทุกวันเลยอย่างวันนี้ผมก็พาคุณพ่อผมคุณเจษฎา
ครับ ครับ
มาไหว้พ่อหลวงของเราด้วยนะครับ
ครับผม
ไม่ว่าเราโดยเฉพาะช่วงกระแสการเมืองตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเหลืองสีใดๆก็สุดแท้แต่เนี่ย
ผมอยากจะให้โละไปเถอะครับ
ครับเพราะไม่ว่าสีใดๆก็ตามก็เรามี
เนาะ พ่อหลวงคนเดียวกัน
ในหลวงพ่อหลวงคนเดียวกันครับ
ครับผมอ่ะพูดถึงคุณคุณพ่อเจษฎาหน่อยสิพูดอยากพูดคืออะไรถึงคุณพ่อมั่ง
ครับ ก็ ก็วันนี้ผมเห็นพ่อผมเดินไปเดินมาอยู่ในบกทบอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วก็ต้อง
ครับ ครับ
ก็ท่านก็ช่วยเตรียมแล้วก็รับรองแขกผู้ใหญ่หลายท่านนะครับ
ครับ
ก็มี แขกผู้ใหญ่มาหลายท่านไม่ว่าแขกผู้ใหญ่ทางกองทัพบกก็ดีกองทัพอากาศก็ดีกองทัพเรือก็ดีแล้วก็ทางทททด้วยนะครับก็ท่านเหนื่อยก็หลังจากที่ รณรงค์ให้พี่น้องประชาชนมาเคารพ นะครับ รัชกาลที่เก้าในหลวงแล้วเนี่ยก็คงจะพาพ่อทานข้าวต้มสักที่หนึ่งแถวราชดำเนินเนี่ยแหละครับ
พูดอะไรซึ้งๆให้พ่อตัวเองหน่อยสิอ่ะสักหน่อยสักหน่อย
ก็ผมรักพ่อหลวงเท่าพ่อผมเลยนะครับก็เดี๋ยวไปทานข้าวด้วยกันนะครับครับครับ
โอ้ <laughs> เดี๋ยวเทปชุดนี้นะครับผมจะส่งให้คุณเติ้งที่มิวเซียมด้วย
ได้
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับครับ